คุณสิทธิพล พิมเขต ทำดีทำไม่ยาก แต่การรักษาดีทำไมมันยากจัง เออ อ่าอันนี้ก็จริง นะทำดีทำไม่ยากทำดีฉาบฉวยบางทีไม่ดีหลอกลวงเขาว่าเราทำดีด้วยซ้ำ ประเดี๋ยวกลับมาสู่ความจริงที่เราไม่ดีจริง แต่คนดีพยายามทำดีแล้วมันยาก อาตมาถึงบอกว่ามีคนบอกว่าเอาเถอะหน้ามาดัดจริตดี มาทำเป็นดัดจริตดีเอออาตมาว่าดัดไปเถอะ ดัดอย่าขาดวินาทีเลยนะดัดจริตดีนี่คุณดัดไปให้ดีดีๆไปอย่างนี้ดัดไปเลยจนตาย ตายแล้วเกิดมาอีกก็ดัดอย่างนี้ต่อจำไว้
ยันปรินิพพานเลย
<laughs> ก็มันจะไปมีปัญหาอะไรเราเข้าใจแล้ว จริงๆแล้วมันดีจริงไหมล่ะดัดทำจริตอย่างเงี้ยดีจริงไหม ไม่ใช่ทุจริตมันสุจริตจริงๆเอาสิทำไปสิดัดไปสินะจะไปแปลกอะไรนะ อ้าวก็ต้อง พยายามรักษานี่แหละอนุรักขณาปทานรักษาผล เราก็ต้องรักษาผล นะสั่งสมอาเสวนาภาวนาพหุลีกัมมังแล้วมันก็จะเกิดปัญญา ปัญญานี่แหละคือตัวตัดสินมันเป็นพลังงาน มันอ๋อ มันดีนะเออดีได้นานๆยิ่งดีดีได้ถาวรเลยดีเลยจนก็ตั้ง ดีไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงดีนี่เลยดีอย่างนี้ไปตลอดเลยเผลอตัวไม่เผลอตัวก็ดีเป็นอัตโนมัติเลยนะ ใครมาเปลี่ยนแปลงจะมาเปลี่ยนแปลงไปให้ไม่ดีมันก็ไม่ไป มันก็จะต้องมีพลังงานดีอย่างนี้คนอื่นจะมีแรงอะไรมากระแทกให้มันเปลี่ยนแปลงจากดี กระแทกไม่ไม่เปลี่ยน อวิปริณามธรรมังไม่แปรเปลี่ยนอสังหิรังอสังหิรังไม่มีใครจะจัดการทำร้ายหรือเปลี่ยนแปลงล้มล้างอสังหิรัง ใครมาล้มล้างไม่ได้เลย มันจะเป็นอย่างนี้ และมันก็ไม่ฟื้นอสังกุปปังอสังหิรังอสังกุปปังอย่างที่เราได้พูดกันมานิจจังทุวังสัสตัง อวิปริณามธรรมังอสังหิรังอสังกุปปังเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้พระพุทธเจ้าท่านท้าทายพิสูจน์ และอาตมาก็เห็นจริง